ให้อภัยตัวเองได้ไหม เมื่อเคยพลาดไม่คุ้มและไม่สมบูรณ์แบบ มีคนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในโหมดเอาตัวรอดมายาวนาน โหมดที่ต้องคิดให้รอบคอบ ต้องระวัง ไม่พลาด ต้องรับผิดชอบกับทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องเงิน ความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญ และแน่นอนว่าชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เมื่อวันที่ไม่สมหวังเข้ามา เราก็มักจะจดจำมันได้ดีเป็นพิเศษ จำได้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยพลาด เคยเสีย เคยล้ม เคยพัง แล้วก็จำได้แม่นเลยว่าประสบการณ์ในตอนนั้นน่ะทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นมากแค่ไหน แล้วก็เพราะว่าเราจำมันได้ดีนั่นแหละค่ะ เราก็เลยสร้างเงื่อนไขใหม่ขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัว เพื่อปกป้องตัวเอง หลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นก็คือ ถ้าฉันยังชดใช้ไม่พอ ฉันยังเอาสิ่งนั้นคืนมาไม่ได้ ฉันไม่มีสิทธิ์สบาย ไม่มีสิทธิ์ใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งไม่มีสิทธิ์มีความสุขค่ะ เงื่อนไขนี้ไม่ใช่ความยุติธรรมเลยนะคะ แต่มันคือการตอบสนองของระบบเอาตัวรอด หรือ Survival Mode หรือเป็น Trauma Response ที่พยายามปกป้องไม่ให้เราเจ็บซ้ำ ไม่ให้พลาดซ้ำ แล้วก็ไม่ให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยอีกค่ะ